กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ
ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นักประดิษฐ์วอร์เมอร์ อาร์คตอนนี้อ่านหน้าต่างข้อมูลด้วยดวงตาทอเป็นประกาย เขาสามารถใช้งานบิดเบือนปีศาจเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างศัตรูและบิดได้ มันไม่อาจจะสร้างความเสียหายใดกับศัตรูจึงดูเหมือนกับไร้ซึ่งประโยชน์ แต่หากนำมาปรับใช้ให้ดี มันสามารถส่งผลอย่างมหาศาลต่อหลายสถานการณ์ หากเกิดสถานการณ์อย่างเช่นก่อนหน้านี้ขึ้นอีกครั้งที่พวกเขาโดนทัพศัตรูล้อมเอาไว้ เป็นไปได้ที่จะใช้ทักษะนี้เพื่อหลบหนี มันเป็นทักษะที่เอาไว้ใช้ได้สำหรับทั้งการบุกและป้องกัน ปัญหาก็คือบิดเบือนปีศาจมันต้องใช้อุปกรณ์ที่มีพลังงานปีศาจผนึกเอาไว้ เมื่อครั้งแรกที่เขาได้รับทักษะผนึกปีศาจ เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องของจำนวนอุปกรณ์ที่มีแต่อย่างใด แต่แล้วสถานการณ์กลับต้องเปลี่ยนไปเมื่อต้องใช้อุปกรณ์ถึงห้าชิ้นทุกๆครั้งที่ต้องการจะใช้งานสำแดงพลังปีศาจ และในคราวนี้บิดเบือนปีศาจยังเป็นทักษะที่ต้องใช้อุปกรณ์ซึ่งมีพลังงานปีศาจผนึกเอาไว้ ตามเลเวลของอุปกรณ์ แต่ละครั้งจะเคลื่อนย้ายคนได้ สิบถึงสามสิบ คน หรือก็คือเขาอาจจะต้องเสียสละอุปกรณ์มากถึง สิบ ชิ้น หากว่าต้องการจะเคลื่อนย้ายคนจำนวน หนึ่งร้อย อุปกรณ์คือเงิน เป็นเพราะแบบนั้นแล้วการต้องใช้อุปกรณ์ต้องคำสาปจึงเป็นภาระที่หนักหนาอยู่ไม่น้อย ทั้งสำแดงพลังปีศาจและบิดเบือนปีศาจต่างก็มีประโยชน์กันทั้งคู่ ตอนนี้เราเหลือเก็บเอาไว้กับตัวไม่มากแล้ว ให้ตายสิ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสให้ใช้งานผนึกปีศาจแล้วก็ต้องใช้ทุกครั้งไม่ให้พลาดแล้ว ถ้าอุปกรณ์เราหมดจะไม่สามารถใช้ทักษะพวกนี้ได้เลย ไม่ช้าเขาจึงได้เห็นแชมบาร่าเมื่อหนีพ้นออกมาจากกองมนุษย์ที่สุมทับอยู่มาได้ นี่นายคลานออกมาตอนไหนเนี่ย ก็ไม่นานน่ะ ใครจะไปมัวนอนเล่นอยู่เหมือนกับนายล่ะ เออ อาร์คนิมคะ ลาลิเอเต้เข้ามาใกล้ด้วยสีหน้าเป็นกังวล ขณะที่ชี้ไปยังอีกด้านหนึ่ง อาร์คหันมองไปจนต้องหรี่ตา คนพวกนี้ใครกันน่ะ กองมนุษย์สุมทับกันอยู่ภายในจัตุรัสใต้พื้นดิน และตอนนี้ก็มีคนกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนกำลังล้อมรอบจัตุรัสใต้ดินแห่งนี้เอาไว้ ในขณะที่จ้องมองหน่วยรบพิเศษด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลไม่น้อย พวกเขาบางคนก็เป็น เอ็น พี ซี ธรรมดา แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่เชิงซะทีเดียว พวกเขาหลายคนมีร่างที่ปกคลุมไปด้วยขนสีขาวซึ่งมีลวดลายสีดำ อีกทั้งยังมีหางโผล่มาจากเอว เอ็น พี ซี เหล่านี้ดูไปแล้วคล้ายกับมนุษย์เสืออย่างไงอย่างนั้น ฮะ เผ่าพันธุ์สัตว์อสูร ถูกต้องแล้ว สิ่งที่เห็นนี้แทบจะไม่ต้องสงสัย พวกเขาเหล่านี้คือเผ่าพันธุ์สัตว์อสูร ทำไมสมาชิกของเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรกับ เอ็น พี ซี ทั่วไปถึงมาอยู่รวมตัวกันที่นี่ได้ล่ะ อาร์คกำลังครุ่นคิด แต่แล้วก็โดนขัด หืม <laughs> หาไปเถอะให้ตายก็หาไม่เจอฐานลับนี่หรอก เสียงหนึ่งพลันดังขึ้นไม่ไกลออกไปนัก ลูกบอลขนาดใหญ่เผยให้เห็นแก่สายตา อาร์คมองอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะตระหนักได้ว่ามันเป็นก้นของคน <laughs> ตูดใหญ่ด้วยนะทุกคน <laughs> ลูกบอลขนาดใหญ่เผยให้เห็น ถัดจากหน่วยรบพิเศษเป็นร่างของชายมีอายุที่มีร่างกายโป่งพองกำลังจ้องมองเข้าไปในเครื่องจักรแล้วก็พูดพึมพำกับตัวเอง เสียงนี้เหมือนจะเป็นวอร์เมอร์ที่กระซิบหาเรานี่ เออขอขอโทษนะครับ ชายคนนั้นไม่คิดจะหันกลับมามองขณะที่อาร์คเดินเข้าไปใกล้ รอเดี๋ยวก่อน พวกนั้นยังอยู่ข้างบน ฮะ ยังอยู่ข้างบนอะไร อาร์คเอียงหัวครุ่นคิดขณะที่สำรวจมองเครื่องจักรที่ชายตรงหน้ากำลังรับชมเรื่องราว เครื่องจักรนี้คล้ายกับเรดาร์ที่ใช้ในเรือดำน้ำ เรดาร์นี้จะหมุนวนตามเข็มนาฬิกา เมื่อเข็มเคลื่อนผ่านจุดขนาดเล็กก็จะปรากฏ ทว่าสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือตัวอักษรที่ลอยอยู่เหนือจุดที่ปรากฏ อลัน ทีโมสิ ทารอน เอ ทารอน บี ทารอน ซี แล้วก็อื่นๆนะครับ อลันเหรอ จุดบนเครื่องจักรนี้ใช้สำรวจคนภายนอกได้อย่างนั้นเหรอ อาร์คพลันมองเครื่องจักรที่อยู่ตรงหน้าด้วยความอึ้งทึ่ง ตอนนี้อาร์คอยู่ด้านล่างของโกลกทาน แต่กลับสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวที่อยู่ภายนอกได้จากใต้ดินงั้นเหรอ อีกทั้งจำนวนยังถูกต้อง การเคลื่อนไหวเด่นชัด กระทั่งแม้แต่ชื่อก็ยังมี ฮะ เออ เออ ให้ไปได้แบบนี้สิ ชายอยู่ตรงหน้าหัวเราะในขณะที่มองเครื่องจักรแล้วก็ค่อยลุกขึ้นยืน อาร์คตอนนี้จึงค่อยได้ยืนยันถึงรูปลักษณ์ของชายที่อยู่ตรงหน้า อีกฝ่ายเป็นคนแคระหนวดเครายาวสวมใส่ชุดคนงานแทนที่จะเป็นชุดเกราะ อาร์คถึงกับสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรคนแคระและเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรถึงได้มารวมตัวกันอยู่ที่ใต้ดินแห่งนี้ ทว่าสิ่งที่น่าสงสัยยิ่งกว่าก็คือ คือเครื่องจักรเหล่านั้น ผมออกเสียงผิดนะขออภัยนะ เครื่องนี้ทำให้รู้สถานการณ์ภายนอกได้เหรอครับ โอ้ เจ้าเห็นงั้นหรือ ถูกต้องแล้ว ข้าเป็นคนประดิษฐ์เรดาร์ตรวจจับชีวิตนี้ขึ้นมา มันจะเอาไว้ใช้สำรวจหาสิ่งมีชีวิตในรัศมีสองร้อยเมตร อีกทั้งยังแสดงชื่อบนเครื่องจักรนี้ได้ด้วย ข้าพบเห็นชื่อเจ้าจากเรดาร์เป็นเพราะแบบนั้นถึงได้ส่งเสียงกระซิบไป ฮะ ประดิษฐ์ขึ้นงั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว ข้าคือนักประดิษฐ์นามว่าวอร์เมอร์ ที่นี่คือฐานทัพลับของข้าเอง วอร์เมอร์ตบท้องโยโย่ของตัวเองอย่างภาคภูมิใจในขณะที่หัวเราะ แล้วคนพวกนี้ โอ้ คนพวกนี้นะเหรอ วอร์เมอร์หันไปมองทาง เอ็น พี ซี เพราะคำถามของอาร์ค พวกเขาเป็นประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านละแวกใกล้เคียง ที่มีชื่อว่าดูรันนะ ฮะ หมู่บ้านดูรันเหรอ อาร์คพลันรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันตาเป็นเพราะคำตอบนี้ นูรันคือชื่อของหมู่บ้านที่อาร์คเพิ่งจะไปสำรวจเมื่อไม่นานมานี้ ผู้ที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านนูรันเป็นข้อมูลให้กับภารกิจของเขา พอเจอรันเลยคิดว่ามาช้าไป แต่พวกเขาตรงหน้านี้คือผู้ที่รอดชีวิตมาจากหมู่บ้านเหรอ นี่หมายความว่าเรายังมีทางให้ไปต่อภารกิจอย่างนั้นสิ สถานการณ์ยังคงเลวร้าย แต่ปัญหาหนึ่งก็คลี่คลายลง แล้วคนจากหมู่บ้านนูรันมาที่นี่ได้ยังไงครับ เรื่องนั้น วอร์เมอร์เกาหัว อาชีพของวอร์เมอร์คือนักประดิษฐ์ และเขาก็เป็นคนแคระของแคว้นซีนีอัส ก็เหมือนกับชื่อ นักประดิษฐ์คืออาชีพที่สามารถสร้างจักรกลหลากหลายชนิดรวมทั้งวัตถุ ด้วยเหตุนี้ วอร์เมอร์จึงเริ่มมองหาสถานที่อันเงียบสงบเพื่อจดจ่ออยู่กับการทำงานได้ ท้ายสุดเขาจึงพบกับจัตุรัสใต้ดินแห่งนี้ และเริ่มพัฒนาให้มันกลับกลายเป็นฐานใต้ดิน เขานำเสบียงหลากหลายอย่างมาจากหมู่บ้านนูรัน และใช้คืนวันอยู่ที่นี่อย่างสุขกายสบายใจ แต่เมื่อสิบวันก่อน วอร์เมอร์ไปยังหมู่บ้านนูรันเพื่อทำการซื้อหาเสบียง แต่แล้วฉับพลันนั่นเอง ท้องฟ้ามืดครึ้มพร้อมกับหมอกสีดำเริ่มแผ่ขยาย มอนสเตอร์จำนวนมากได้ปรากฏ วอร์เมอร์สัมผัสได้ว่าสถานการณ์ไม่ปกติจึงได้เร่งร้อนหนีกลับเข้าฐานลับใต้ดินพร้อมๆกับประชากรที่อยู่ภายในหมู่บ้าน ตอนแรกนะ คิดว่าเดี๋ยวปัญหาก็คลี่คลาย เพราะอยู่ไม่ไกลจากป้อมพาบิอุน แต่แล้วสิบวันผ่านไปมอนสเตอร์ก็ยิ่งมากขึ้น พวกมันเพิ่มกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน วันนั้นข้าก็เลยไปสืบค้นจากในอินเทอร์เน็ตว่านิวเวิร์มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ เผ่าพันธุ์สัตว์อสูรเป็นประชากรของหมู่บ้านนูรันเหรอ เผ่าพันธุ์สัตว์อสูรอะไรนะอ๋ออ๋อคนพวกนี้ที่เหมือนกับเสือหรือ ไม่ไม่หรอก เป็นข้าที่พาพวกเขามาซ่อนตัวหลังจากที่โดนพวกมอนสเตอร์ไล่ล่าหลายวันก่อนนะ แต่พวกเขาก็ไม่พูดไม่จาอะไร ทำให้ไม่รู้ว่าพวกเขามาในที่แบบนี้ทำไมกัน พวกพวกสัตว์อสูรนี่คล้ายจะรู้จักกับประชากรของหมู่บ้านดูรันอยู่นะ แต่ก็ไม่เห็นพวกเขาจะคุยอะไรกันเลย ฮะ หมายความว่าอย่างไงเนี่ย อาขันไปจ้องมองเผ่าพันธุ์สัตว์อสูร แต่ไม่ช้าวอร์เมอร์ก็เกาหัวก่อนที่จะบ่นออกมา นี่ เออจะอะไรก็เถอะ นี่มีแต่ปัญหาประดังเข้ามาไม่หยุด ข้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากกับเพราะคนเรานี่เนี่ยแหละ สถานการณ์ยากลำบากเหรอ เห็นท้องที่ผอมแห้งของข้าแล้วเจ้ายังไม่เข้าใจหรือไงเนี่ยฮะ วอร์เมอร์ชี้ไปที่ท้องของตัวเองและร้องออกมาอย่างโกรธเคือง พร้อมกันนั้นอาร์ค ชามาร่าและลาเอเต้พร้อมกับสมาชิกหน่วยรบพิเศษต่างก็มองยังท้องของวอร์เมอร์อย่างโง่งม กับท้องที่พองโตคล้ายกับคนอุ้มท้องลูกแฝดอย่างนั้นน่ะเหรอ ทว่าวอร์เมอร์กลับไม่ได้สนใจสายตาเหล่านั้นและพูดต่ออย่างไม่หยุดอย่างไม่อย่างไม่คิดที่จะหยุด ความต่อไปนะทุกคน ข้าวไง ข้าวข้าวนี่ข้านี่หิวจะตายแล้วนะ ตามปกติแล้ววอร์เมอร์สมควรจะต้องกักตุนอาหารเอาไว้จำนวนไม่น้อยในฐานลับใต้ดินแห่งนี้ เนื่องจากขนาดตัวที่ค่อนข้างจะชัดเจน วอร์เมอร์ต้องเป็นคนที่กินจุอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนั้นเขาจึงมีอาหารเพียงพอสำหรับตัวเองแค่ช่วงระยะหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้กลับมีคนมาอีกเจ็ดสิบเข้ามาอยู่ร่วมอาศัย เพียงแค่สิบวันอาหารที่กักตุนไว้จึงได้หมดสิ้น และตอนนี้การจะออกไปซื้ออาหารเพิ่มก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามี monster อยู่ทั่วทุกหนแห่ง จนกระทั่งวอร์เมอร์พบเจอกับกลุ่มของอาร์คเข้า เป็นเพราะแบบนี้คำถามแรกที่ถามก็เลยเป็นอาหารอย่างนั้นเหรอ ต่อให้กักตุนอาหารเอาไว้มากแค่ไหน สิบวันกับคนเจ็ดสิบคน ไม่น่าจะพอปากท้องจริงๆ โอ้ นี่ข้าลืมได้ยังไงกันเนี่ย ข้าหิวจะตายอยู่แล้วนะ หิว หิวมาก หิวจนคิดอะไรไม่ออกแล้ว แล้วไอ้เครื่องจักรนี้ก็ผลิตข้าวไม่ได้นะ ข้าว ขอข้าวเหอะ ก่อนจะเข้ามาบอกว่ามีอาหารติดตัวมาใช่ไหม เออ ใช่ ใช่ เออ นี่ นี่ครับ ฮ่า อาหาร โอ้ อาหาร วอร์เมอร์ถึงกับร้องออกมาทันทีขณะที่อาร์คนำเอาอาหารออกมาให้จำนวนหนึ่ง อีกฝ่ายไม่คิดจะรีรอขณะที่คว้าอาหารแล้วซัดเข้าปากอย่างเต็มแรง อีกฝ่ายท่าทางจะหิวโซ แต่ผู้เล่นไม่ใช่ว่าไปหาอาหารในโลกจริงกินก็ได้หรือยังไงนะ ทว่าเหตุใดที่ผู้เล่นที่หิวในเกมนั้นจึงได้มีสาเหตุ และไม่ว่าผู้เล่นจะกินในโลกแห่งความเป็นจริงมามากขนาดไหนก็ไม่มีทางจะเติมเต็มค่าความอิ่มภายในเกมได้ ด้วยเหตุนี้ผู้เล่นจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องซื้อหาอาหารในเกมยามรู้สึกหิวเพื่อเติมเต็มท้อง แต่จะอะไรก็ดีประชากรของหมู่บ้านและเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรในตอนนี้ต่างก็มองวอร์เมอร์กินอาหารด้วยสายตาที่คาดหวัง พวกเขาเองก็หิวไม่น้อยเช่นกัน ถ้างั้นผมจะขอเก็บอาหารส่วนน้อยไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือขอมอบให้กันแล้วกัน เสบียงเหล่านี้ที่จริงแล้วเป็นของกองทัพคณะเดินทาง แต่เอาไว้ผมกลับไปแล้วค่อยจ่ายกันแล้วกัน อาร์คยิ้มในขณะที่มองเขาแล้วกล่าว จากนั้นจึงเป็นแชมบาร่าขมวดคิ้ว คล้ายกับว่ากลืนกินกรดหน้าสะอิดสะเอียนเข้าไปก็ไม่ปาน นี่ นายจะคิดทำธุรกิจทั้งที่พวกเขาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ ธุรกิจเหรอ นี่ นายพูดเรื่องอะไรนะ ไม่ใช่ธุรกิจเหรอ งั้นแล้วเพราะอะไรนายถึงให้อาหารพวกเขาล่ะ ฮี่นี่ว่าอะไรนะ นายนี่แปลกไปลึกคน เห็นฉันเป็นคนยังไงกันล่ะเนี่ย ขี้เหนียว จราจน นักฉวยโอกาส อยากฟังต่อไหมล่ะ คำเหล่านี้ที่ล้วนเหมาะกับอาร์คจริงๆ ถูกต้องแล้วอาร์คนั้นไม่ใช่คนที่ช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ไม่คิดเรียกสิ่งตอบแทน แต่แล้วทำไมเขาถึงได้ยอมจ่ายค่าอาหารสำหรับคนถึงเจ็ดสิบคนด้วยกระเป๋าเงินตัวเองกันล่ะ เหตุผลที่อาร์คทำแบบนี้ก็เป็นเพราะคนพวกนี้เป็นประชากรของหมู่บ้านนูรันและเผ่าพันธุ์สัตว์อสูร เผ่าพันธุ์สัตว์อสูรส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับผู้กล้ามาบัน เป็นเพราะแบบนั้นเขาจึงไม่ไม่รู้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคนพวกนี้ยังไงบ้าง และผู้คนของหมู่บ้านนูรันก็เป็นแหล่งข้อมูลสำหรับภารกิจ ด้วยเหตุผลนี้เขาจึงคิดจะเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับคนพวกนั้น ในเมื่อพวกเขากำลังหิวโซ การเพิ่มค่าความสัมพันธ์ก็ง่ายดายเพียงแค่มอบอาหารให้ นี่เองจึงเป็นสาเหตุว่าเพราะอะไรเขาถึงได้ทำตัวผิดปกติ แน่นอนว่าเป้าหมายสำคัญของอาร์คในตอนนี้คือภารกิจ แต่เขาก็ไม่ได้เร่งรีบจนออกหน้าออกตาแต่อย่างใด ยังมีเวลาอีกสองวัน เป็นเพราะแบบนั้นเขาจึงต้องรับชมการเคลื่อนไหวของอลันและพวกมอนสเตอร์ให้ดี หากพิจารณาได้อย่างถี่ถ้วน โอกาสจะต้องมาถึงแน่ๆ และก็เป็นเหมือนดั่งที่หวังเอาไว้ สีหน้าของผู้ประสบภัยเหล่านี้ต่างก็ยินดีกันไม่น้อยเมื่อได้รับอาหาร อาร์ครอคอยจนกระทั่งพวกเขากินอาหารเสร็จก่อน จึงเอ่ยปากขึ้น และพูดกับชายชราคนหนึ่งที่น่าจะเป็นผู้นำของหมู่บ้าน ผมอยากจะถามอะไรสักอย่างครับ
อะไรเหรอ
มีเผ่านักทำนายอยู่แถวนี้บ้างไหมครับ
เผ่านักทำนายเหรอ
ผู้นำของหมู่บ้านสะดุ้งก่อนจะเผยท่าทีแวดระแวดระวัง พฤติกรรมนี้ต้องมีอะไรซุกซ่อนเอาไว้ และท่าทีที่ไม่สบายใจของพวกเขาก็เจตนาชัดเจนแล้วว่าไม่อยากที่จะบอกเรื่องนี้กับอาร์ค เพราะว่าอาร์คนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนจนได้รับภารกิจมา หากพวกเขาทราบสถานการณ์จะต้องส่งมอบข้อมูลเผ่าพันธุ์นักทำนายให้กับเขาอย่างแน่นอน อ่ะครับผมก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ตอนต่อไปก็น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของวันนี้นะที่ผมจะทำชื่อตอนมีชื่อว่าเบาะแสของนักทำนายนะครับผมอ่ะเอาไว้เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะว่ามันจะเป็นยังไง ผมนายกระเบื้องขอจากลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย